สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ Galaxy Tab s8 เป็นหน้าจอที่ สอง นะครับ โดยจะ cast จากคอมพิวเตอร์มายัง Galaxy Tab s8 ครับ ไปที่มุมบนของ Galaxy Tab แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีกครั้ง เลื่อนไปทางขวา เลือกตรงหน้าจอที่ สอง แล้วก็กดปุ่ม Windows K มันก็จะมีตัว Cast ขึ้นมา ให้เลือกไปที่ชื่อ Galaxy Tab ของเรา หลังจากนั้นมันก็จะ Cast มา แล้วเราก็สามารถใช้จอนี้แทนคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ หรืออยากจะให้เป็นหน้าจอที่ สอง ก็เลือกเป็นแบบ Extend มันก็จะกลายเป็นหน้าจอที่ สอง แทน นี่อันนี้จะเป็นหน้าจอที่ สอง ที่หน้าจอแท็บเล็ตเราสามารถใช้มือแทนเมาส์ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ